ทำยังไงให้มีเสน่ห์แบบน่าค้นหาอ่าคนเรามันค้นหาอะไรอยู่ล่ะ บ้านคุณอยู่ไหนไม่ใช่ รถคุณอยู่ไหนไม่ใช่ จริง ๆ แล้วเวลาคนจะค้นหาเขาค้นหาความรู้สึก ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกว่าคุณรู้สึกกับเขายังไงแบบแน่นอนชัดเจน มันจะไม่ค่อยน่าค้นหาละ หลายครั้งที่คนมา coaching ส่วนตัวนะครับมาถามว่าเขาคิดยังไงกับเรา ตกลงมัน friendly ไหมตกลงเขาชอบเราไหมหรือตกลงเขามีอะไรยังไงหรือหรือเปล่านะครับ ดังนั้นนะครับความรู้สึกอย่าไปบอก ถ้าบอกว่าคิดถึงเขาเมื่อไหร่เราเป็นอะไรกันเมื่อไหร่เราจะโน่นจะนี่นั่น คุณจะหมดเสน่ห์ไปโดยน่าเสียดายนะครับ คุณเข้าไป friendly ได้ คุณหยอดได้ สายตาได้ท่าทางได้อ่อนแอนได้อะไรก็ว่าไปยั่วๆบดๆเลยทำไปเถอะ แต่อย่าบอกความรู้สึกทำให้เขาสงสัยว่าแบบ friendly ป่าวะชอบกูจริงป่าวะหรือว่านิสัยคุณเป็นคนแบบสนุกแบบนี้ แต่ก็นะสายตาที่ส่งมามันไม่ใช่ มันน่าจะต้องมีอะไรที่ต้องตามไปดูแน่ๆเลยนะครับ อันนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มค้นหานะครับ จะเริ่มตามมาดู แล้วก็แบบเนี้ยพอตามไปตามมาสักพักรัก โดยที่คุณยังไม่บอกอะไรเขาเลย อยากทำเป็นทักมาที่ Club gig เรียนคัมภีร์เสน่ห์ Flirting Bible ดูสักหนึ่งรอบ มีมุกอะไรแบบนี้อีกเพียบเลยที่ทำให้คุณเป็นคนน่าค้นหาในสายตาคนอื่น โดยที่เขาตามมารักโดยที่คุณยังไม่บอกอะไรเขาสักคำสนใจทำเป็นทักมาได้ครับ